นะครับ จิ้มลงไปเลยครับ น่ากินมากครับ กินเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องต้าสองห้าหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเบคอนพันเห็ดเข็มทองนะครับ เราไปดูกันเลยครับ อันนี้ผมผมได้พันมาแล้วนะครับ ครับ แล้วก็เห็ดเข็มทองใส่ลงไปเลยนะครับ ไม่ อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ ขั้นตอนนี้ เพราะว่ามันจะเบคอนมันจะมีมันของมันอยู่แล้วครับ แล้วใส่ ครั้งละสามชิ้นนะครับ รอจนมันสุกนะครับ หลังจากการที่เริ่มสุกกันไปแล้วนะครับ เราก็ตักใส่ได้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ สีสวยๆเลยนะครับ นะครับ แล้วเราก็เอาไปทอดให้เสร็จนะครับ ทั้งหมดเนี่ยครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นน้ำจิ้มคุณนิดนะครับ สั่งได้ในเฟซเลยนะ หรือว่า ช้อปปี้ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ คลิปนี้ เปิดฝาแล้วก็เทลงเลยนะครับ น่ากินมากครับ น้ำจิ้มของคุณนิด ตอนนี้มีโปรอยู่นะครับของคุณนิดนะ เก้าเก้าได้สามขวดนี้เลยนะครับ ก็จะมีแบบเป็นแบบฝาบีบแล้วก็แบบเป็นขวดนะครับ อันนี้เก้าเก้านะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ไปกินกันเลยนะ ลองดูก่อนนะครับ อันนึง นี่ครับ เมื่อกี้ผมลืมใช้ช้อนส้อมนะครับ ผมจะใช้ช้อนส้อมนะครับ จิ้มลงไปเลยครับ น่ากินมากครับ กินเลยนะครับ อร่อยมากเลยครับ อันนี้ก็ เผ็ดนะครับ แล้วก็ ออกหวานครับ อร่อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องต้าสองห้าหนึ่งด้วยนะครับ ผมครับ